ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับ ช่างหนึ่งเป็นช่างแก้ทรงเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยนะครับ ช่อง YouTube นี้เป็นช่องรีวิวผลงานของช่างหนึ่งครับที่ลูกค้าจากทั่วประเทศไทยเข้ามาใช้บริการนะครับ แต่วันนี้ช่างหนึ่งไม่ได้มาแก้ยีนครับ แก้ทรงกางเกงหนังนะครับ เป็นลูกค้าจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ มันจะมีซับในด้วยครับ แล้วก็เก็บเบ้าขึ้นนะครับ ไล่ทรงใหม่ครับ ตัดขาครับ ติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ เอาช่างหนึ่งแก้ยีนมาเยอะแล้วครับ วันนี้จะมาแก้ทรงกางเกงหนังนะครับ ตัวนี้มีซับในด้วยลูกค้าจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็ลูกค้าส่งกางเกงยีนมาด้วยนะ แต่ช่างหนึ่งจะแก้ให้ใหญ่กว่าแบบจากกางเกงยีนนะครับ เพราะตัวนี้มันจะมีลักษณะของมีซับในด้วย แล้วก็ทำให้พอดีฟิตเกินไปมันจะไม่สวยนะครับ มันจะลุกนั่งลำบากเนาะอ่าตัวนี้มีการไล่ทรงใหม่ครับ แล้วก็ตัดเป้าขึ้นนะครับ แล้วก็ประเมินให้ใกล้เคียงกับแบบนะครับ แต่ว่าอาจจะอย่างนิดหน่อยนะครับ ให้เหลื่อมๆกันนิดนึงเนาะเออ งานนี้ลูกค้ารับของเสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ก็โอเคลงตัวพอดีนะครับ จัดไป ตัวนี้จะรื้อทั้งข้างนอกด้านใน ไม่ใช่ด้านนอกด้านในดิก็คือทั้งซับและซับในและ ตัว ของส่วนหนังเองนะครับ ก็คือ ก็เก็บเข้าปริมาณเท่าๆกันนะครับ ตามแบบ ข้อดีของลูกค้าส่งแบบมาให้ช่างหนึ่งก็คือช่างหนึ่งทำงานได้ง่ายสะดวกขึ้นประเมินจากต้นแบบนะ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่มีแบบก็คุยงานกันได้ ก็คุยงานสไตล์ช่างหนึ่งเนาะอ่า ร้านช่างหนึ่งอยู่สุราษฎร์ธานีครับ เป็นช่างหนึ่งเป็นช่างแก้ทรงเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมนะครับ แล้วก็งานหนังช่างหนึ่งก็ทดลองทำมาแล้ว พอเสร็จช่างหนึ่งทำได้ พอทำได้ช่างหนึ่งก็เลยรับงานได้ต่อนะครับ ลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้นะครับ ว่าช่างหนึ่งทำงานอะไรบ้างนะครับ ก็นะจะเป็นเสื้อเป็นกางเกงเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาได้ มีวันนี้มีลูกค้ามาจากติดต่อมาโทรมานะพอดีกำลังจะอาบน้ำลูกค้ามาจากกาฬสินธุ์เขาบอกว่าเคยมาใช้บริการกับช่างหนึ่งแล้วเมื่อสองปีที่แล้วนะแล้วก็ห่างหายไปเพราะว่าอาจจะเพจช่างหนึ่งถูกบล็อกไปหรืออะไรประมาณนี้ก็นะ มา search หาใน Google อย่างว่านั่นแหละก็ได้ข้อมูลก็ยังมีอัปเดตอยู่เกือบเกือบทุกๆวันนะครับให้ลูกค้าได้ได้เห็นได้เห็นว่าช่างหนึ่งก็ยังทำงานอยู่ทุกวันครับก็ยินดีให้บริการลูกค้าจากทั่วไทยเลยครับนี่เสร็จเรียบร้อยความนูนความยาวตัดนะซอฟลงแน่นอนครับ อืมรอเลย ลูกค้าน่าจะใส่ขับพวกบิ๊กไบค์นะเท่ๆนะ อืม ขอบคุณมากๆครับที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจส่งงานมาให้ช่างหนึ่งแก้ไขนะครับ ช่างหนึ่งตั้งใจทำงานทุกงานนะไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหนก็แล้วแต่ จัดให้หล่อๆทั่วประเทศไทยนะครับยินดีต้อนรับลูกค้าจากทั่วประเทศไทยนะครับติดต่อสอบถามทักทายกันเข้ามาได้นะครับสอบถามได้คุยกันได้นะครับคุยได้ทุกเรื่องนะครับไม่เป็นเรื่องกางเกงยีนหรือเรื่องอย่างอื่นก็คุยได้ครับขอบคุณมากครับกันหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย